สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำลาวพัฒนาครับ มาสรุปให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่งสำหรับงวดวัน พุธ 29 ก็มาตามสูตรนี้ต่อครับสำหรับลาวพัฒนาวันพุธ ตัวเลขการคำนวณจะไม่เหมือนกันครับ บางท่านจะสงสัยว่าทำไมไม่เอา2ตัวนี้มาจับคู่กัน สำหรับสูตรวันพุธนี่เราใช้ตัวเลขของเขาครับ เป็นตัวเดิน ถ้ามี1ก็ต้องเพิ่มเป็น1ครับแต่ว่า เราต้องจับ1 1ใช้เลข1 2ตัวครับสำหรับสูตรวันพุธ แล้วก็จะได้ชุดออกมาก็คือ370 148ให้ท่านสังเกตเลข3คู่นี่ครับ3คู่แล้วจับออกมาจะได้418ในนี้จะมี2ตัวอยู่คู่หนึ่ง เดี๋ยวรอชมแล้วกันครับว่าเลขจะมาไหม4114 1881ส่วนสูตรนี้การคำนวณสูตร1ร้อยมาลัยเหมือนเดิมครับแต่สูตร2นี่จะไม่เหมือนกัน นี่ครับ ฝั่งนี้ได้5กับ6แล้วรูด5ฝั่งนี้รูด1ผมจะจับคู่ไว้ให้ครับก็จะมี18 19 30 2ฝั่งครับ ก็จะมี18 30กับ85สำหรับสูตรวันพุธสูตรนี้ เดี๋ยวรอชมครับ สูตรตรงโต๊ดใช้สูตรนี้สูตรเดียวครับ และนี่คือชุดวินอันนี้ก็ชุดวินเหมือนกันแต่ผมจับชุด2ตัวออกมาให้ ก็แคปหน้าจอไว้ครับสูตรนี้ สูตรแต่ละวันนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูสูตรใหม่ อันนี้ก็คือสูตรใหม่ที่ได้ลงคลิปสั้นไปแล้ว ก็เดี๋ยว รอผลการออกครับ สำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ สูตรนี้เดี๋ยวถ้าออกเดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรครับ ถ้าวันนี้เข้ามาตามที่เราคำนวณแล้วถ้าเลขมาตามที่เราคำนวณ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรครับ สำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานั้น เสียดายครับเราไม่ได้จับ42กับ12เดี๋ยวสูตรนี้ผมจะมาคำนวณให้ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระดาษก่อน สำหรับสูตรนี้ เผื่อบางท่านถามหา ก็จะเป็นการคำนวณย้อนงวดครับก็จะเอางวด ที่ออกมาคำนวณย้อนไปอีกทีหนึ่งสำหรับสูตรนี้ ก็จะมาเริ่มจากเลขหน้าครับ ก็จะเป็น981แล้วก็ตามด้วย422สำหรับสูตรนี้ <coughs> ทีนี้ก็โยงตัวเลขครับ ก็จะเป็น91แล้วก็92แล้วก็12สูตรนี้จะเป็นการโยงตัวเลขครับ จะได้0 1 3เห็นไหมครับ1มา0 1 3งวดที่ผ่านมาให้0 4 5เลขออก2 4ตรงนี้ได้1แล้วก็4ได้5ครับ5แล้วก็6 7เป็นเลขวิ่งได้ครับสำหรับสูตรนี้ ก็จะมาเริ่มจาก5ครับ5แล้วก็7แล้ว8แล้ว1 2แล้วก็4เราจะเอาสูตรนี้แหละครับเพื่อไปจับ ให้เหลือชุด4ตัวสำหรับสูตรนี้ ก็จะเอาคู่หน้าครับ ตรงนี้ก็จะได้30คู่หลังก็จะได้นี่ครับ85ถ้าจับต้องจับครบให้หมดครับแล้วก็อีก2ตัวตรงนี้ที่เราจะต้องจับไปด้วย ก็จะเริ่มจาก8ตรงนี้ครับ เริ่มจาก83แล้วก็80 5ครับ53แล้วก็50เราจะมาจับตรงนี้อีก2ตัวครับก็จะเป็น82 84แล้วก็52 54สำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานะไม่ได้จับ12ครับ เสียดายเหมือนกัน29/10/68 เดี๋ยวมันลุ้นนะครับสำหรับสูตรนี้ ว่างวดนี้จะมาไหม แต่สูตรนี้ผมจะมีตัวกันให้ครับ จะกัน18กับ30ไว้อันนี้ตัวกันนะผมขออนุญาตทำตัวกันไว้สัก2ตัว กัน2ตัวครับ2ชุด ก็จะกันที่30เผื่อเข้ามา30กับ18นี่ครับ กัน30กับ18ครับ สำหรับตัวกัน แค่นี้ครับสำหรับลาวพัฒนางวดนี้ อันนี้ก็คือสูตร ลาวพัฒนา สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างครับ ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับสูตรนี้ เขาหลุดไปงวดเดียวเองนะครับหลังจากนั้นเขาก็เข้าตลอดอันนี้เป็นตัวกันไว้ครับเผื่อเข้ามา แล้วมาดูชุดสรุปครับ ผมจะให้ดูชุดสรุป และนี่คือชุดสรุปครับ ก็แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับลาวพัฒนางวดนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับวันนี้ครับวันพุธ ขอบคุณครับ